เราสองคนโทรไปหาพี่หนุ่มนะแต่พี่หนุ่มกำลังกินข้าวอยู่นะฮะ
ครับครับ ครับ
อยากจะรู้ว่าในรายการโหนกระแส
สวัสดีครับ เอฟ ซีและผู้ติดตามทั้ง
ที่ได้คุยโทรศัพท์กับกาโตะเนี่ยแล้วมีการคุยกันสองรอบ
สี่พันคนนะครับ นะ
รอบที่สองกาโตะว่ายังไงบ้าง
ก็วันนี้นะครับ เอานกแก้วริงเน็ตนะครับ
เล่านะฮะเดี๋ยวเราเล่าต่อ
มาโชว์นะครับนะ แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับนะ
นะตัดทอนข้อความบางอย่างออกไป
หมายถึงเรื่องที่ว่าสื่อนำเสนอแสงอะค่ะ
สวยขึ้นครับสวยขึ้นนะ
เออคือมันยังไม่ไม่มีใครใครใครทราบ
เชื่องมากครับ เชื่องมากครับ
เราทราบแล้วฮะเมื่อสักครู่นี้ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไล่เรียงกันนะ
ตอนนี้อายุประมาณ สาม เดือนแล้วนะครับ ประมาณ สาม เดือนนะครับนะ
กันก่อน
สามเดือนเชื่องมาก
วันนี้เนี่ยรายการโหนกระแสเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ลูบได้จับได้นะครับ ไม่ค่อยห่วงตัวนะครับนะ ตัวนี้นะ
ท่านนะ
ผมเลี้ยงมาแบบ
ตอง
เชื่องสุดๆเลยนะครับ
แล้วก็มีพระย้อย
เชื่องทุกตัวนะเวลาผมเลี้ยง
คุณผู้ชมถ้าติดตามในรายการโหนกระแสออกอากาศทางโทรทัศน์
เดี๋ยว สิ้นปีนี้ผมจะซื้อเอ่อสีสูงมานะครับนะ
สาม
อันนี้เอามา
รายการ มือกับทีมงานฮะ
อ่าเล่นๆก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้
กาโตะเหรอ
สิ้นปีนี้จะซื้อ
กาโตะโทรมาใช่ไหม
สีสูงๆมาให้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนะ
กาโตะติดต่อกับทีมงาน
วันนี้ผมไปตลาดนัดจตุจักรนะครับ ก็ไปดูราคานกแก้วริงเน็ตนะครับนะ ก็ราคาสี สีเหลือง สีฟ้า สีอื่นๆนะครับ อยู่ที่ราวๆประมาณ สี่พัน ถึงหลักหมื่นเลยนะครับนะ อยู่ที่สีด้วยครับนะ ถ้าสีสูงก็จะราคาก็จะแพงนะครับนะพี่น้อง อันนี้ของเรา เป็นสีพื้นๆนะครับ ก็ราคาก็ต่ำๆหน่อยนะครับ ถูกกว่าเพื่อนแล้วนะครับนะ สีเขียว สีพื้น ราคาก็ถูกกว่าเพื่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นสีฟ้า สีสูง สีเหลือง สีอื่น ราคาหลัก สามพัน ขึ้นนะครับ ผมไปถามวันนี้ สามพันห้าร้อย
ครับพี่หนุ่มครับ
ถึงหลักหมื่นเลยนะครับนะ
ครับผม
เออ
ครับได้ยินแล้วครับพี่หนุ่มครับ
ก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้จะเอานกแก้วสีอื่นมาโชว์ให้กับเพื่อนๆได้รับชม แล้วก็
ก็เราก็มีความจริงที่อยากจะพูดเราเป็นฝ่ายถูกกระทำนะถูกถูกหลอกมาตั้งแต่ต้น
จะมาสอนวิธีการเลี้ยงนกแก้วนะครับ
อย่างน้อยๆสังคมเนี่ยก็จะได้เข้าใจเราว่าจริงๆมันเป็นยังไง
สวย
อยากจะชี้แจงวันนี้ในรายการคือถ้ามีเวลาก็อยากจะพูดเลย
สวยขึ้นนะครับ สวยขึ้น
เพราะผมมีคำถามทิศหลายคำถามเลยหนึ่งผมถามตรงนี้ก่อนที่เรา on air ตรงนี้แป๊บนึงนะทิศพาทิศพาเข้าไปดูเขื่อนตอนสี่ทุ่มจริงๆเหรอฮะ
อ่ะ
จริงครับอันนี้ยอมรับเพราะว่าเราพลาดจริงๆด้วย
อ่ะ
อายุเรายังน้อยแล้วก็ด้วยผู้หญิงนะอันนี้เราก็ต้องคุยตรงๆเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วด้วยผู้หญิงมันมันยั่วมันเย้ามันยวนเรา อ่าและทีนี้ก็อยากจะพูดว่า
อ่ะ กินนี่บ้างลูก
ตั้งแต่รอบแรกมาผมโดน
นี่ก็เอาอาหารเม็ดมาป้อนให้น้องนะครับนะ
ในการทวงเงินตลอด
อ่ะ
เพื่อที่จะ ไปในเรื่องต่อไปเขาจะมีเขาบอกว่า
ที่จริงเขาแค่เองเป็นนะครับ แต่ว่าก็จะป้อนให้เขากินหัดกินนะครับนะ
นี้ฉันมีหนี้นะ อ่าเราเราเราพลาดกันแล้วต้องรับผิดชอบนะฉันมีหนี้นะประมาณ
อ่ะดูอ่ะ หืม
ใช่ครับถูกต้องครับนี่ครับเพราะฉะนั้นเสียงชุดแรกที่คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ย
อืม
กาโตะยอมรับสารภาพนะครับว่ามีอะไรกับผู้หญิงคนนี้จริงแต่เป็นเพราะผู้หญิงมันยั่วมันเย้ามันยวน
เชื่องนะครับเชื่องสุดๆเลยของผม
เป็นเพราะ
แต่ไม่มีเวลา
อายุเขาน้อย
ดูแลเขานะครับนะ
แต่ประเด็นสำคัญของเสียงชุดแรกคือ
อ่าอ่าอ่า
แบล็กเมลครับ กาโตะยืนยันว่าตัวเองถูกขู่เอาเงินและถูกผู้หญิงคนนี้แบล็กเมล
อืม
พี่หนุ่มก็ถามว่ามันจะแบล็กเมลยังไงล่ะในเมื่อ ไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาในรถนะรอบแรก
อ่ะ
แต่ที่สุดกาโตะก็ไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาครั้งที่สองนะ
เอากินกิน
มันจะแบล็กเมลยังไง กาโตะก็ตอบอย่างนี้ครับ
อืม
ครั้งที่สองเนี่ยคือขอชี้แจงว่า หลังจากครั้งแรกเกิดขึ้น ถ้าดูจากแชทตนก็เริ่มจะปฏิเสธและเริ่มรู้สึกแล้วว่าโดนแบล็กเมล
อืม
แต่ตอนนั้นปฏิเสธอะไรไม่ได้มากเพราะมันเริ่มมีเรื่องเงินเข้ามาพอไม่ได้เงินเขาก็อ้างว่าจะไปบอกหมอปลา พอไม่ได้เงินเขาก็อ้างจะไปบอกหมอปลา
อ่าครับครับครับร้องเหมือนแมวเลยครับพี่น้อง
แล้วผมให้เงินเขาไปจะหมดแล้วครับ ทำไมเธอทำร้ายฉันเหลือเกิน
อันนี้ก็เป็นเมล็ดมิลเล็ตนะครับนะก็
บางครั้งนี้ออกมาเลยนะฮะ กาโตะบอก ทำไมเธอทำร้ายฉันเหลือเกิน
เอามาป้อนให้น้องนะครับ ที่จริงเขา
พี่หนุ่มก็เลยถามกลับไปว่าเอ๊ะแล้วสีกา
แทะเป็นนะครับแต่ว่าเราก็แบบอยากจะป้อนให้เขานะครับเล่นกับเขานะครับนะ
หลังจากนั้น หลงรักฝ่ายหญิงหรือเปล่า
ให้เขาได้คุ้นชินกับเราอย่าให้ลืมเรานะครับนะ
แล้วที่ผ่านมา
ให้เขา
คบกับเขายังไง
รู้ว่าเรารักเขานะครับนะ
กับเขายังไง ลองฟังเสียงชุดที่สองนี้ครับ
ป้อนให้เขากินนะครับนะ เล่นกับเขา
ไอ้ครั้งแรกคุณบอกคุณถูกเขายั่วยวนแล้วไอ้ครั้งที่สองอ่ะ เขายังยั่วอีกเหรอหรือว่าอะไรหรือคิดว่าเออ
อ่า
ของมันเคยปากอยู่แล้ว
มันมันคือ คืออย่างนี้พี่พี่หนุ่มคือเราเริ่มมีความรู้สึกว่าอ๋อนี่เขาต้องการจะพบเราแล้วนะคือถ้าไม่หาวันว่างให้ก็คือจะมีงอนนะจะมีแบบ
อืม อืมไม่นี่ไหม
ทำนองว่าจะอ่ามีอะไรสักอย่างเรามีความรู้สึกว่าเรามีเซนส์อะพี่ว่าต้องการพบนะอยากเจอมากๆตอนนี้อยากเจอแล้วจะขึ้นไปหาเลยนะที่วัดนะถ้าไม่ถ้าไม่รับโทรศัพท์ก็จะไปหาเลยนะไปถึงที่เลยนะ
แอบหลงรักเขามั้ยตอนเป็นพระ
อืมบอกตรงๆว่าไม่ไม่ไม่เลยครับพี่เราวัยรุ่นครับพี่ไม่ยอมรับเลยตรงๆเลยนะว่าเราวัยรุ่น
กินเองเลยลูก
เหรอ
เรายังคึกคะนองเราพลาดเพราะว่าเรามีสิ่งยั่วยุไง
จะกลับไปคบกับเขาไหมสึกออกมาแล้วเนี่ยจะกลับไปคบกันไหม
ไม่ครับพี่ไม่ไม่ไม่ยังยัง
ไม่นะ คือถ้าถ้ากลับไปคบกันนี่ก็หมานะ
ไม่มีแผน
ปลานี่ก็หมานะปลานี่ก็ต้องออก
ไม่ครับ
ช่วงท้ายกาโตะยืนยันไม่กลับไปคบคุณผู้ชมจะเห็นนะครับถ้าดูภาพประกอบไปด้วยตองเองเนี่ยสีกาตองก็โบกไม้โบกมือฉันก็ไม่กลับไปคบกับเธอ จริงๆในรายการช่วงระหว่างที่ขอใช้คำนี้นะฮะช่วงที่กาโตะกำลังแฉอยู่เนี่ย สีกาตองเองแกปฏิเสธเป็นเป็นช่วงๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราตัดมาให้ดูอีกชุดหนึ่งแต่เอาของกาโตะให้จบก่อน แล้วกาโตะก็บอกต่อไปว่า เรื่องเงิน ที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้ขอเงินหลายครั้ง ครั้งแรกบอกจะไปซื้อโน้ตบุ๊กบอกจะเอาโน้ตบุ๊กไปทำงาน พอให้ไป ไม่พอมาบอกอีกอยากได้ของกำนัน แต่ผมไม่ให้แล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่มีเงิน
กำลังหิวนะครับนะกำลังหิว
พอสุดท้ายตกลงกันว่า
ก็เลยเอา
เขาบอกให้โอนเงินไปให้เขาแสนหนึ่งจะจบทุกอย่าง
ว่างนะครับเอาน้องมาโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับนะ
จะไปทำงานกรุงเทพ แล้วก็ให้คำสัญญาด้วยว่าถ้าจัดให้แสนหนึ่งเป็นเงินค่า
กำลังหิวนะครับ ครับครับครับกินลูกกินกินกินเลย
ก็จะต้องจ่ายค่าบ้านจ่ายค่ารถอีกประมาณสองหมื่นต้นๆก็ให้เขาไปแล้วหนึ่งแสน
กินให้อิ่มๆไม่มีใครกวนเรา นี่
หลังจากนั้นฝ่ายหญิงไปกรุงเทพตามที่เคยบอกจริงๆคือไปทำงาน
ไม่ไม่มีใครกวนเรา กินเลยกินเลยกินเลย
พอไปถึงกรุงเทพ
อืม
ฝ่ายหญิงโทรกลับมาบอกว่าไอ้ที่ตกลงกันอ่ะสองหมื่นกว่าไม่ไหวแล้วนะขอเป็นสี่หมื่น เพราะค่าใช้จ่ายกรุงเทพมันเยอะเหลือเกิน
กินเลยลูก
จากสองหมื่นเจ็ดที่ตกลงกันกลายเป็นสี่หมื่น
อืมกินเลยลูกกินเลยไม่มีใครอ่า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 
แล้วกาโตะก็ยืนยันว่า กาโตะก็ยอมรับว่าก็ไปติดต่อผู้ใหญ่ให้ไปคุยกับเขาจ่ายสามแสนให้เรื่องมันจบเลยได้ไหม
อืมอืมอืม
แล้วก็จ่ายไปจริงๆ เธอก็มารับเงินไปจริงๆ
ให้พี่กินด้วยให้พี่กินด้วย
แต่ มันก็ไม่จบ
พี่กินด้วย
นี่ฮะ นี่จริงๆรูปนี้เนี่ย
อืม
ฝ่ายหญิงเป็นคนเอามานะ ว่าเธอก็ยอมรับด้วยนะ
กินชีกเป็นพี่เลี้ยงนะครับเป็นพี่เลี้ยงนะครับ
ว่าเธอรับเงินสามแสนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ากาโตะพูดว่ายังไง
คอยให้ อ่านกแก้วริงเน็ตทำตามนะครับ
แต่กาโตะก็บอกว่าให้เงินเขาไปสามแสนคือถ้าฟังอย่างนี้นะ
ว่า นะฮะ
กาโตะก็ให้เงินเขาไปสามแสนบวกไปอีกหนึ่งก้อนก็คือแสนกว่าแล้วก็เงิน
อืม
เบี้ยบ้ายรายทางอีกให้ไปหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ไม่
ทีนี้กาโตะก็บอกว่า
อืม
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ดีเดี๋ยวเขาก็ร้าย เขาบอกว่าต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้เราก็โอนไปเพราะเราคิดว่ามันจะจบ
อืม
แต่พอเราโอนไปเอ้ามีค่าโน่นค่านี่โผล่มาอีก โอนไปให้หลายตังค์มากเลยครับพี่หนุ่มครับ
อืม
ยืนยันว่า เงินที่ผมให้ไปเนี่ยคือเนื่องจากพี่หนุ่มถาม กาโตกาโตเอาเงินวัดไปให้เขาหรือเปล่าเนี่ยเป็นแสนแบบนี้
ก็กินดิลูก
กาโตบอกว่า
กินครับกินครับเอา
พี่หนุ่มครับ มันเป็นเงินส่วนตัวของผมตอนนี้ผมเหลือติดกระเป๋าเนี่ยแค่สี่พัน
กินเองกินเองกินเองเลยเอา กินเองเลย อ้อนนะครับอ้อน
เงินส่วนตัวคืออะไรกาโต
อยากให้ป้อนนะครับอยากให้ป้อนที่จริงกินเองได้นะพี่น้อง
กาโตอธิบายว่า ก็มันคือเงินที่ผมไปเทศครับ
เนี่ยเนี่ยกินเองได้นะครับตัวนี้ก็อยากจะกินไม่ไม่ไม่
พอไปเทศอ่ะญาติโยมเขาจะใส่ซองให้ให้พระเอาไปใช้ส่วนตัวพี่หนุ่มบอกก็เขาทำบุญไง
นะ
มันเงินทำบุญ
เงินทำบุญ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกาโตะก็ยืนยันว่าแต่ไม่เคยไปเอาเงินในส่วนที่ทำบุญให้วัด
อืม
มันเป็นเงินของเขาแล้วตอนนี้เขาเหลือติดกระเป๋าแค่
กินเองลูก กินเอง
สี่พันบาท
กินเองกินเอง กินเอง
ช่วงท้ายเนี่ยกาโตะพูดไปพูดมาที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย
อืม
พี่หนุ่มพยายามถามนี่ร้องอยู่หรือเปล่าร้องอยู่หรือเปล่า
คือเหมือนกับแค้นอะ
อืม
เออ
เสียงสั่นเลย
กาโตะบอกผมไม่ร้องนะฮะ
อืม
ผมแค้นฮะ อ่าแล้วไอ้สามแสนสามแสนที่ทิศจ่ายไหมสามแสน
แต่ว่าแต่ว่าต้องบอกต้องบอก
เอาเอากินเองลูกเออเออ
ต้องบอกกับคุณหนุ่มแบบนี้นะครับคือ
ครับ
หิวเหรอ
จริงๆปลายปีเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ของกาโตะคือจะสึกตั้งนานแล้ว
อืม
อ๋อจะสึกอยู่แล้ว
ตั้งใจไว้แล้วว่าปลายปีนี้จะสึกเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อันนี้คือทิ้งทวนก่อนสึกก่อนสึกใช่ไหม
พระ เนี่ยผู้หญิงเนี่ย
แป๊บนึง
เดี๋ยวเขาดีเดี๋ยวเขาร้ายเดี๋ยวเขาดีเดี๋ยวเขาร้าย
อืมอืม
ทีนี้เขาบอกว่าต้องใช้เงินเท่านั้นเราก็โอนไปพอโอนปั๊บเขาเก็บหลักฐานเราก็นึกว่าจบพอจบพอพอเราโอนไปปั๊บเขาบอกว่ายังมีค่านี้อีก
อืม เอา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  อ้อนนะครับอ้อน
โอน เราก็โอนไป
โอเค
ทิศแป๊บนะทิศแป๊บนะ
นั่งยืนดีๆดี
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ยอมรับว่าจริง
ค่ะ
เขายอมรับเขาจริงด้วยให้เพราะให้ทิศโอนให้เขายอมรับ
ครับ แล้วหลายตังค์มากหลายตังค์มากๆแต่ว่าต้องยอมต้องบอกกับสังคม
เพราะว่า
ๆอืม
นะว่าเงินนี้เป็นเงินส่วนตัวของพระกาโตะหลัง จากพระกาโตะออกมาโลกภายนอกมีเงินติดตัวแค่สี่พันบาทเท่านั้น
อย่าร้องนิด
อืม
นิดอย่าร้อง
ไม่ร้องครับไม่ร้องไม่ร้องแต่มันมันมันแค้นครับมันแค้นเพราะเราถูกกระทำ
ไม่ร้องฮะ ครับ
เราถูกกล่าวหากล่าวอ้างมานานแล้วแต่เราไปพูดในภาพเป็นพระมันก็ไม่เหมาะสมเราสงสารผู้กำกับผม
ใช่ครับ มันแค้นครับมันแค้น ทีนี้ช่วงหนึ่งเนี่ย
อืม
สีกาตองแกก็บอกว่าที่แกทำทั้งหมดเนี่ยแกไม่ได้แบล็กเมลไม่ได้อะไรเลยแกต้องการทำเพื่อพระพุทธศาสนาทำเพื่อว่ากาโตะจะได้ไม่ไปทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนอื่น หรือกาโตะอาจจะมีอย่างนี้กับผู้หญิงอีกหลายคนหรือเปล่าเธอก็ไม่รู้ กาโตะก็ยืนยันว่า ไม่เคยครับผมไม่เคยผมไม่เคยทำแบบนี้กับสีกาคนใดมีรายนี้จริงๆที่ผมพลาดไปเพราะผมอายุน้อย ผมขอโทษผมพลาดแค่หนเดียว ฝ่ายหญิงก็ย้อนอีกก็เธอให้ฉันจับตัวมันไม่ผิดเหรอมันไม่ผิดตรงไหนแล้วมีอะไรกันที่เธอบอกอะมันไม่ผิดเหรอ แล้วฉันสีกาเนี่ยมากี่กี่รายละ อันนี้ขอโทษนะผมขอโทษนะอย่ามาอย่าหาตันคือฉันที่วัดเนี่ยอย่างเงี้ย
ผมพลาดรายนี้ครับพี่ พี่หนุ่มฟังผมผมพลาดรายเนี้ยรายเดียวเลยที่ผมพลาดจริง
เออคนเดียวนะรายเดียวนะ
อืม
ๆคนเดียวครับพี่
ตอนที่ตองจับตัวจับอะไรจับผ้าไม่ไม่ผิดเจตนาดีอะตองอยากรู้
เนี่ยที่บอกว่าด้วยความเป็นวัยรุ่นของเรานะเป็นความความเป็นวัยรุ่นของเราเราก็พลาดนี่ก็ยอมรับกับสังคมว่าพลาด
ไม่ใช่ มัน แล้วในสภาพจิตใจตอนนั้นตองอ่อนแอนะ
ว่าแต่ว่ามันมันไม่น่าจะเป็นเรื่องเงินกันมากกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเงินมากตั้งแต่เราก็คุยกันว่าทำไมตองถึง เอาเรื่องเงินมาเป็นเรื่องสำคัญ
เอาเอาเอา
ตองไม่ได้เอาเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญแต่คุณ
นะ
โอเค
พยายามตีโทรบอกหานู่นหานี่อ้างนู่นอ้างนี่คุณ
วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีเวลาและมีโอกาสผมจะมาอัดคลิปแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้กับ
คุณ เป็นผู้ชายคุณพูดตรงๆ ว่าคุณจะไม่ทำแล้วคุณพูดได้เลย
เพื่อนๆและเอฟซี ทั้งสี่พัน คน ได้รับชมกันอีกนะครับ
ไม่ใช่ว่าคุณวางแผน
วันนี้สวัสดีครับ